ใครจำไทคอนที่เราตัดยอดชำน้ำไปได้บ้างทุกคน ตัดเมื่อช่วง สิบสี่ พฤศจิกาใช่ไหม แล้วก็ยกขึ้นมาดาดฟ้า เมื่อสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวานะ ตอนนั้นน่ะน้องจะมีแทงออกมานิดๆ ปุ่มงอกออกมานิดๆ แล้วใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นขึ้นมาจนเป็นใบนี้นะทุกคน ก็ไวอยู่นะ แล้วตอนใครจำได้บ้างที่ตอนถ่ายว่าน้องอ่ะตั้งท้องแล้วใช่ไหม และวันนี้หนึ่งกุมภาทุกคนดูแป๊บเดียวมาก เท่ากับว่าทั้งหมดตั้งแต่ตัดอะกินเวลาแค่สองเดือน สองเดือนกว่าๆ ได้มานี่ไงใบใหม่แล้วใหญ่ด้วยนะ ก็คือเป็นการที่ปล่อยให้ตอเขาเลี้ยงเลย ทำให้ใบที่ออกมาเนี่ย อันนี้ออกมาเป็นเท่านี้ใช่ไหม แล้วแป๊บเดียวคืออันนี้ออกมาเลย ยาวมาก ดีมากการปล่อยให้แบบตอเขาเลี้ยงใบ